ก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ ผมจะให้ท่านชม เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะ รุ่นสามรวยนะครับ ไม่ตัดปีกด้วยนะครับนะเหรียญนี้ เหรียญผ่านการใช้นะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ระลึก นะที่ระลึก การเสด็จ ของรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า พิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่วัด บ้านไร่นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อย สามสิบแปด ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ตัดปีกด้วยนะครับนะ ผมได้มานะครับ ก็ลองชมกันนะครับ มาดูเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นสามรวย เนี่ยพ่อคูณปริสุทโธรุ่นสามรวย เหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมดูดูชัดๆนะครับ ผมให้ดูชัดๆไฟมันสะท้อนไปหน่อยแล้วครับ มันอยู่ในเลี่ยมครับนะ แล้วก็ไฟมันสะท้อน อยากให้ดูชัดๆนะครับนะ เหรียญนี้นะครับนะ จะมีตอกยันมิอยู่ ใต้ที่นั่งท่านนะครับนะระหว่างระหว่างเท้าท่านเห็นไหมครับ แล้วก็ต่ำลงมานี่จะมีจุดเป็นจำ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 นะครับ เป็นเป็นผดในพิมพ์นะครับนะ เห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะครับสวยนะ ผมได้มา แล้วก็ ยันมิสองข้างเลยนะครับรวยรวยรวยอ่ะนะ เนี่ยเห็นไหมด้านหน้ามีชื่อหลวงพ่อ ด้านหลังก็ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญนะเหรียญไม่ได้ตัดปีกครับ เนี่ยผมมีอยู่สามเหรียญนะครับนะอีกเหรียญหนึ่งไม่สวยผมลงไว้โอ้โหแต่ เอฟ ซี ผมดูผมให้ดูชัดๆนะครับนะ ดูตรงยันมิเห็นไหมครับ ดูชัดๆแล้วก็จะเป็นคล้ายๆ เป็นผดนะครับนะ ตรงใต้ที่นั่งท่านนะ ดูนะเหรียญจะตึงเป๊ะเลยนะครับ ผมให้ดูเนี่ย เหรียญสามรวย ข้างบนจะเป็นสามรวยแล้วก็ยันมิสองข้างเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยผมขยายให้ดูนะครับนะ รวยรวยรวยอย่างนี้แล้วก็รวยรวย เหรียญเอกลักษณ์ที่หลวงพ่อคูณนั่งยองๆผมว่าสวยนะครับนะ เหรียญนี้สวยนะผมบอก ดูให้ดีนะครับนะ ดูให้ดี จะเย็นๆครับเนี่ย เหรียญนี้จะตึงเป๊ะเลยนะครับนะ เหรียญสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยดูด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญเอกลักษณ์ที่สวยผมชอบนะครับนะ ถ้าผมเจอผมซื้อนะสวยๆผมมีเหรียญหนึ่งสวยผิวกริบเลยนะครับนะ แต่ไม่ได้ เสียดายนะครับนะ ยังอยู่นะครับนะยังอยู่ นี่มาดูด้านหลังนะครับนะ ผมไม่ใช่ดูด้านหลัง เหรียญนี้ในหลวงเสด็จประพาสนะครับนะ ไปวาง ไปวางพระสาพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะ บรรจุสารีพระบรมสารีริกธาตุที่สถูปที่วัด บ้านไร่นะครับในปีสองพันร้อยสามสิบแปดในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ ปีสามแปด สองห้าสามแปด เหรียญนี้ไม่ตัดปีกนะครับนะ ส่งให้ดีนะครับนะ เหรียญนี้น่าเก็บนะครับนะใครไม่ชอบผมชอบนะครับนี่ผมชอบ ผมชอบ โดยเอกลักษณ์ส่วนตัวผมนะครับนะ เหรียญนี้ สร้างปีพศสองพันสามสิบแปดพิธีใหญ่นะครับมหาพุทธภิเษกเลยนะเนี่ยนะครับนะ อืม ดูนะครับนะ วันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันสามสิบแปดนะครับที่ระลึก พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว นะครับ เสด็จพระราชดำเนินเนี่ยนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วัดบ้านไร่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนะ ผมจะบอกให้เหรียญนี้ดูให้ดีนะครับใจเย็นๆ ไม่ค่อยเจอนะครับนะ นานๆเจอทีนี้ผมเจอผมมีสองเหรียญสามเหรียญ ผมเก็บไว้สามเหรียญอีกเหรียญหนึ่งสวยดำคลิปนะครับนะ อ่าแล้วก็เหรียญนี้ เหรียญนี้สภาพผิว เปิดนะครับนะอ่าก็สวยแต่เป็นเอกลักษณ์สวยนะ เขาเลี่ยมไว้เหรียญไม่ตัดปีกนะครับนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยผมเก็บสะสมอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับนะ ดูเห็นดูกันชัดๆ เนี่ยใต้ฐานท่านนะ คล้ายๆ ผ้าปูรองนั่งท่านเนี่ยจะเป็นเป็นตุ่มตุ่มเนี่ยการแกะนะครับนะ แล้วก็ยันมิตอกยันมิลงไปนะครับนะ อันนี้ไม่ใช่โค้ดหล่อนะเป็นโค้ดผมว่าเป็นโค้ด โค้ดตัวนี้โค้ดในบล็อกหรือโค้ดตอกก็ไม่รู้นะครับดูดูให้ดูให้ดีก่อนนะครับ โค้ดมิ เป็นเอกลักษณ์ที่ผมชอบนะครับนะ พวกคุณปริสุทโธ มาดูกันนะครับนะ ครับที่จบลงไปแล้วนั้น ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะ ของเหรียญสามรวย ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับนะ มีเหรียญไม่ตัดปีกนี่ผมก็ได้มา หลายเดือนแล้ว แล้วอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ สวยมากนะครับนะลมดำกริบเลยนะครับ ผมเคยลงไป ส่วนอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ เหรียญแท้เหมือนกันนะครับ <coughs> ครับ สำหรับช่องผมนะครับนะ ตอนนี้ก็เปิดรับสมาชิกได้แล้วนะครับ ก็ท่านที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับนะ สำหรับสมาชิก ที่สมัครเข้ามาก็จะได้ รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วก็คลิปพิเศษที่ผมทำขึ้นนะครับ โพสต์หรือคลิปพิเศษที่ผมทำขึ้น แล้วนอกจากนั้น ก็จะได้ใช้สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับเวลาผมไลฟ์สดนะ ผมปรับปรุงเดี๋ยวผมไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker หรือ Super Thanks นะครับนะ ก็ สวยๆนะครับนะ <laughs> เวลาผมไลฟ์สด ครับ สำหรับคลิปนี้ อ่ะแล้วช่องผมเนี่ยสามารถ วาง สินค้าของโซฟีได้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะซื้อก็ซื้อได้นะครับนะ สิ่งที่ผมวางไว้นะครับสินค้าโซฟี สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ